สัญญาณในการเข้าสู่กระบวนการยกระดับทางจิตจากมิติที่สามไปถึงมิติที่หก เราจะสนทนาจิตวิญญาณยุคพลังงานใหม่กับทุกท่านว่า จิตวิญญาณของท่านคือรูปธรรมทางพลังงานที่มีความสมบูรณ์แบบในระดับมิติที่หก เมื่อลงมาเกิดบนโลก เพื่อมาทำภารกิจหน้าที่สู่ความเป็นมนุษย์ จิตวิญญาณที่มีความสมบูรณ์แบบ ได้พกภารกิจสำคัญคือ การเรียนรู้เพื่อเก็บประสบการณ์ผ่านความเป็นมนุษย์ จนกว่าจะนำพาตัวเองกลับคืนสู่บ้านเดิม ซึ่งเป็นดินแดนที่เรียกว่า แดนมหาสุญญตา จิตวิญญาณได้แบ่งภาคพลังดวงย่อย เพื่อมาทำหน้าที่ในร่างกายสังขารของมนุษย์ ซึ่งเราเรียกว่าจิตภาคมนุษย์ ซึ่งมีมิติการเติบโตตามธรรมชาติในระดับมิติที่สาม โดยที่จิตวิญญาณแก่นแท้จะคอยเฝ้าดูอยู่ภายใน โดยจิตภาคมนุษย์เมื่อรับรู้เรียนรู้สิ่งใดย่อมส่งข้อมูลไปบันทึกในมิติทางจิตวิญญาณทั้งสิ้น ดังนั้นการปลุกจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์ให้ตื่นขึ้นต้องเริ่มจากระดับมิติที่สามไปถึงมิติที่สี่ก่อน เพื่อเปิดบานประตูการเปลี่ยนแปลงวิถีการใช้ชีวิตทางโลก ให้ยกระดับออกมาจากระบบเก่าที่ถ่วงดุลพลังอำนาจทางจิตของท่าน ด้วยการเผชิญกับโลกความเป็นจริง ทางความทุกข์และความสุข จนเริ่มเห็นว่าโลกนี้ไม่เที่ยงแท้ เป็นมายาสมมุติ หนึ่ง ท่านจะเริ่มเห็นถึงกลลวงทางโลกที่ทำให้ท่านรู้สึกว่าไม่อยากอยู่จุดเดิมอีกแล้ว ท่านจะเริ่มรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของท่าน แม้แต่กระทั่งเพื่อนฝูงหรือสังคมเดิมที่เราเคยใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขมาก่อน ท่านจะเห็นมายาของความสุข เริ่มมองเพื่อนผู้คนที่เคยรู้จักเปลี่ยนไป เหมือนเป็นเพื่อนเราแต่ไม่ใช่เพื่อนเราคนเดิมอีกต่อไป ท่านจะเริ่มรู้สึกสงสัยและสับสนในตัวเองว่าควรจะไปทางไหน ท่านต้องการจะหาคำตอบของคำถามในใจที่เกิดขึ้น เพื่อแสวงหาความจริงเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเอง ท่านจะเริ่มรู้สึกว่าเพื่อนที่แท้จริงรอเราอยู่สักที่หนึ่ง คนที่จะตอบคำถามบางอย่างเราได้ คนที่จะคุยภาษาเดียวกันกับเราได้ สอง ท่านอยากจะเริ่มเปลี่ยนงานที่ทำอยู่ เปลี่ยนสังคม เปลี่ยนผู้คน เหมือนอยากจะหนีจากความจริงหนึ่ง ไปสู่อีกความจริงหนึ่ง ท่านรู้สึกอยากจะเป็นอิสระ จากพันธนาการที่ท่านก็ยังหาคำตอบมิได้ จนบางครั้งท่านก็ลองผิดลองถูก เพื่อพยายามหาจุดสมดุลของตัวเอง สาม เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้ว ท่านต้องการจะพลิกชีวิตของตัวเอง ด้วยการหางานที่อิสระ มีเวลาในการใช้ชีวิต เพื่อพัฒนาจิตใจตนเอง หางานที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงที่ท่านกำลังตามหา สี่ ท่านต้องการรู้จักตัวเองมากขึ้น ท่านอยากจะศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับโลกภายใน เริ่มนั่งสมาธิ เริ่มสวดมนต์ เริ่มฟังคลิปเกี่ยวกับการตื่นรู้ สิ่งลี้ลับ จักรวาล อวกาศ หรือหาฟังธรรมในเชิงลึก หรือเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง เกี่ยวกับการเกิดเป็นมนุษย์ จนท่านเริ่มตระหนักเข้าใจชีวิต จนเข้าใจวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้อง ห้า และได้เริ่มทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และค้นพบอย่างแท้จริง จนสามารถพัฒนาตัวเอง จนพบกลุ่มผู้คนที่คิดเหมือนกัน เชื่อเหมือนกัน เข้าใจในสิ่งเดียวกัน เป็นกลุ่มสังคมเดียวกัน เพื่อบ่มภูมิปัญญาจนเต็มรอบ ซึ่งในขณะนี้ท่านรู้สึกสนุก มีความสุข ได้ร่ำเรียน วิชา ได้แลกเปลี่ยนความรู้ ได้แสดงความคิดปัญญากับกลุ่มของตัวเอง